โอเคครับ ก็สวัสดีทุกคนที่เข้ามารับชมกันด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมิวกันด้วยเนาะ ก็ หาเวลาว่างลงคลิปอยู่เนาะ ก็สำหรับวันนี้นะครับ มีโหมดสงครามนิวเคลียร์เข้ามานะครับ ก็อย่างที่เห็นกันเนาะ เวลา เปิดให้บริการนะครับ หรือเวลาเปิดเล่นนะครับ สามารถเข้าเล่นได้ เวลา 12 ถึง 14 นะครับ ก็ถ้าเป็นเวลาไทยก็น่าจะเป็น 11 ถึง 13 นะครับ ก็ 11 โมงถึงบ่ายโมงนะครับ 11 นาฬิกาถึง 13 นาฬิกานะครับ แล้วก็ตอนเย็นนะครับ เป็น 18 นาฬิกาถึง 21 นาฬิกานะครับ ก็ 1 ทุ่มถึง 3 ทุ่มนะครับ เวลาไทยเนาะ เวลาที่เขาเขียนตรงนี้ลบ 1 ชั่วโมงนะครับ ก็สำหรับโหมดนิวเคลียร์นะครับ อย่างที่เห็นกันเนาะ ห้ามใช้ไอเทมกันขุดนะครับ ไอเทมสุ่มก็จะสุ่มได้ double shot triple shot high shot แล้วก็นิวเคลียร์นะครับ ก็อัตราฟื้นฟูพลังงานคือ 100% นะครับ หมายความว่าไง หมายความว่าตานี้เรากดพลังงานไปหมดนะครับ ตาหน้าจะฟื้นพลังงานแน่นอน 100% นะครับ อันนี้เนาะ ไอเทมที่แนะนำนะครับ แบบนี้ก็ได้นะครับ สำหรับรูนนะครับ รูนยิงคน อัตราคีขอใช้เป็นภูมิคุ้มกันแล้วกันนะครับ ก็ช่วงนี้หนูระบาดนะครับ หนูค่อนข้างเยอะนะครับ ก็ใส่ไปเผื่อๆนะครับ บางทีก็เจอ บางทีก็ไม่เจอนะครับ โอ้โห คน <laughs> โอ้โห คน โอ้โห ได้ไม่มีใครเล่นนะครับ เพราะว่า 3 นาทีสุดท้ายแล้วนะครับ ก็ช่วงนี้ค่อนข้างยุ่งนิดนึงนะครับ อาจจะไม่ได้ตอบคอมเมนต์ใครหลายๆคนนะครับ แล้วก็สำหรับใครที่ถามเข้ามานะครับ สำหรับเซิร์ฟ UE นะครับ เติมยังไงนะครับ หน้าเว็บเนาะ เขาจะมีให้เลือกโซนอยู่นะครับ เราสามารถเลือกโซนแล้วก็ติ๊กเลือกตัวละครที่เรา จะเติมได้นะครับ อย่างเช่นตัวผมชื่อมิวเกมเนาะ ก็สามารถเลือกได้นะครับ ต้องดูดีๆนะครับ ว่าเราเติมตัวไหนนะครับ ถ้าเราเล่นหลายเซิร์ฟเนาะ หรือไม่ตัดปัญหานะครับ ให้ร้านเติมให้นะครับ โหยิงกับบอทครับ <laughs> สนุกละงานนี้ <laughs> ก็มาเล่นโหมดนิวเคลียร์ให้ดูนะครับ ก็ยิงกันได้ปกติเลยนะครับ แต่อัตราการ drop นิวเคลียร์จะเพิ่มขึ้นแค่นั้นเองนะครับ ก็เดี๋ยวนี้ meta ใหม่นะครับ meta หายตัวชาร์จยิงกันนะครับ ตอนนี้ rank เป็นที่ระบาดมากเลยนะครับ แนะนำให้พก item ตรงนี้ไปด้วยนะครับ ตรวจจับระเบิดนะครับ ค้นหา การมองไม่เห็นนะครับ ในระยะ 450 นะครับ ก็คือตัวล่องหนนะครับ ความกว้างก็ประมาณวงกลมตรงนี้นะครับ ตอนนี้หายตัวชาร์จยิง ระบาดหนักมากๆเลยนะครับ โอเค นี่วิธีคิวบอทแบบ รวดเร็วปลอดภัยนะครับ แนะนำใช้เป็นปืนไฟฟ้านะครับ ปุ้ม ชึม ชึม อ่ะ เรียบร้อย เล่นตาเดียวเนาะ จบพอดี <laughs> ตาเดียวจบ <laughs> มันต้องอย่างนี้เลยเหรอ สำหรับไอเทมนะครับ โหมดนิวเคลียร์นะครับ ก็จะมี กุญแจเงิน กุญแจทองนะครับ แล้วก็ทองนะครับ อย่างอื่นไม่ค่อยแนะนำให้แลกนะครับ แนะนำสำหรับมือใหม่นะครับ ก็จะเป็นหินแร่เนาะ ในช่วงแรกๆที่ต้องการอัพอาวุธนะครับ ก็ส่วนตัวผมนะครับ จะเป็นทองนะครับ 2 ครั้งเนาะ แล้วก็ ฝึกฝนสัตว์ขี่นะครับ ช่วงนี้จำเป็นมากๆเลยนะครับ อย่างอื่นไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับ ส่วนมากกิจกรรมแบบนี้มาอย่างแรกผมจะเล็งทองเป็นอันดับ1นะครับ แล้วก็พวกฝึกฝนสัตว์ขี่อะไรที่อัพแบบเยอะๆนะครับ เป็นอย่างที่2นะครับ อันนี้เป็นภารกิจรายวันนะครับ ในการเล่นแต่ละครั้งเนาะ โอเค ก็น่าจะได้เยอะอยู่นะครับ 19 20อีกนิดนึงนะครับ 600 5 6น่าจะ ไม่ถึงนะครับ ไม่ถึงจริงด้วย น่าจะต้องรอเป็นวันพรุ่งนี้นะครับ เลเวล 20 น่าจะปลดนะครับ ไม่ปลดนะครับ <laughs> ก็น่าจะ อีกหลายวันอยู่นะครับ กว่าผมจะได้อาวุธที่ต้องการนะครับ ใช่ อ๋อ ใช่จริงด้วย ปืนเลเซอร์นะครับ โอ้ มีแพ็กทองด้วยนะครับ ปืนเลเซอร์ โอเค ได้มา 5 เศษ น่าจะขาดอีกประมาณ 5 เศษนะครับ หรือขาดอีก 10 เศษ ขาดอีก 10 เศษนะครับ ก็มาดูกันว่า 40,000 ชิปพลังงานนะครับ จะอัพได้ถึงขนาดไหนเนาะ ส่วนอย่างอื่น ไม่มีแล้วนะครับ แล้วก็กิจกรรม สัตว์ขี่เนาะ ได้ออกไปแล้วนะครับ สำหรับใครที่ไม่ได้แลกอะไรก็เสียใจด้วยนะครับ กิจกรรมได้ออกไปแล้วนะครับ ชึบชึบ ประมาณนี้เนาะ ก็ตอนนี้จัดฝูงแบบย่ำแย่มากเลยนะครับ จะมีคลิปแบบ วิธีทำอันนี้นะครับ เนี่ย มันติดอยู่นิดนึงนะครับ คิดไม่ออกนะครับ วิธีทำชำระธาตุแบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะมาถอนทำในคลิปหน้าเนาะ ก็ตอนนี้จะเตรียมตัวย่อยนะครับ ตัวย่อยสัตว์ เลี้ยงนะครับ แล้วก็แปลงเปลี่ยนเป็นดาว แล้วก็จะใช้ดาวในการอัปเกรดนะครับ อัพผลึกธาตุแบบนี้นะครับ โอ้โห มีอยู่ 10 อันจะพอไหมเนี่ย โอ้โห ตรงนี้ก็จนนะ <laughs> ไม่รู้จะจนไปถึงไหน โอเคครับ ก็ประมาณนี้นะครับ สำหรับคลิปนี้ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ผมก็ตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ